แอฟทักษอร ชวนบริจาคเลือดแก้วิกฤตโลหิตขาดแคลน เพื่อต่อชีวิตให้ผู้ป่วย จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สร้างผลกระทบอย่างกว้างขวาง ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือทำให้คนบริจาคโลหิตลดน้อยลง จนเกิดภาวะขาดแคลนถึงขั้นวิกฤต สวนทางกับผู้ป่วยที่ต้องการโลหิตเพิ่มสูงขึ้น ทั้งนี้ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทย จึงได้จัดทำโครงการ ได้เวลากลับมาช่วยเพื่อนบริจาคโลหิตผ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ซึ่งงานนี้ก็มีเหล่าคนในวงการบันเทิง และประชาชนทั่วไปออกมาร่วมด้วยช่วยกัน บริจาคเลือดกันอย่างล้นหลาม ล่าสุดนักแสดงสาวแอฟทักษอร ได้เดินทางไปบริจาคเลือดที่สภากาชาดไทย พร้อมเชิญชวนผู้ที่แข็งแรงมาร่วมสร้างกุศลต่อชีวิตให้ผู้ป่วย ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่า ขอส่งพลังดีๆผ่านเลือดนี้ให้ผู้ป่วยหายเร็วๆปลอดภัยนะคะ สุขใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมต่อชีวิตค่ะ ตอนนี้สภากาชาดไทยขาดแคลนเลือดหนักมาก หลายเดือนแล้วค่ะ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า จึงได้จัดโครงการดีๆ สำหรับใครที่กังวลเรื่องความสะอาดปลอดภัย แอปมาลองให้แล้วค่ะ อุปกรณ์ทางการแพทย์ใช้ครั้งเดียว และอบโอโซนฆ่าเชื้อในตึกทุกวัน สบายใจอย่างนี้แล้ว แอปเลยขอชวนพี่อ้ำ ผู้บ้าพลังและรักสุขภาพมากมั่นใจในความแข็งแรง มาช่วยบริจาคเลือดกันค่ะ รวมทั้งขอเชิญชวนทุกคนที่แข็งแรงมาร่วมบริจาคเลือดกันนะคะ มั่นใจปลอดภัยผ่าวิกฤตโควิดไปด้วยกัน